มาแล้วมาแล้วตอนนี้นะคะพี่จีนนะคะอยู่ในสายกับบิวตี้เป็นที่เรียบร้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบิวตี้สวัสดีค่ะ
อ่าอยากจะให้พี่จีนนะคะทักทายหน่อยแล้วกับชาว GIFT ANGEL อุดรธานีค่ะ
GIFT ANGEL อุดรธานีสวัสดีทุกคนค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะชื่อพี่จีนกับ
อ่า
ค่ะ
อ่าโอเคนะคะโอ้วันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่เราได้โฟนอินพูดคุยกันเนาะแล้วก็
แล้วเอ๊ะแต่ว่าเหมือนน้องเอ้ยหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นคนอื่นนะเหมือนที่เคยโทรมา
ใช่ไหม
ขึ้นกิฟต์ครั้งหนึ่งเมื่อข่าวสามสี่เดือนที่แล้ว
ใช่ ค่ะ อ๋อคือ
เพลงรักสนุกอะไรเงี้ย
คือรอบก่อนเนี่ยไม่ใช่บิวตี้ไงเป็นคนอื่นใช่ไหม
ใช่โอ
อ่าแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นบิวตี้แล้ว <laughs> เออ
ดีใจแล้วฟังเสียงบิวตี้แล้วรู้สึกว่าเราจะ get กัน
เออเราแบบคล้ายๆกันอะไรแบบนี้
<laughs>
<laughs> อ่ะต้องมาก่อนอื่นเลยถามเลยซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่แล้วคะ
เป็นซิงเกิลที่สองค่ะ
เย้ซิงเกิลแรกที่ปล่อยอืม
ของอัลบั้มนี้ เอ่อต่อจะเป็นมันเหมือนเป็นแบบเป็นภาคต่อของเพลงรักสนุกอะค่ะ
ค่ะอ๋อ
เป็นเรื่องราวที่ต่อต่อจากจากผู้หญิงรักสนุกคนนั้น
อื
แล้วจากนั้นเขาก็ไปตกหลุมรักในใครคนหนึ่ง
ม อ่า
แต่เดียวกันชีก็มีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้ว
เออ
ใช่สุดท้ายชีก็เลยทำอะไรไม่ได้ชีก็เลยต้องเก็บคำว่ารักเอาไว้ก่อน
อ๋อมันเป็นภาคต่อจากเพลงแรก
เออเพราะว่าต่างคนต่างเจอกันในเวลาที่ผิด
อ๋ออ๋อเป็นภาคต่อมานั่นเองใช่ไหมคะ
อืม ถูกต้องค่ะ
เออและ
ชีวิต
ค่ะ
เที่ยวชีวิตหนึ่งของหญิงรักสนุกผมบลอนด์คนนั้น
<laughs> เห็น เอ็ม วี แล้วแบบว่าเออเลิศมากเลยอ่ะแต่
ชอบเลยค่ะ
ชอบมากเลยแต่ว่าจะเป็นงงๆว่าเอ้ยคือเราเห็นว่ามันต้องมีการเปลี่ยนตัวกันอ่า
ใครคือใครใคร
<laughs> ใช่ไหม
แล้วทำไมต้องใช้นางแบบเปลืองขนาดนั้นอะไรอย่างงี้คนจะถาม
เออ
ไม่ค่ะต้องสร้างความบอกว่าสับสนวุ่นวายนิดนึงเพราะมันมันพยายามจะสื่อถึงแบบชีวิตของเราเนี่ยมันมีหลายมุมหลายหลายหน้าหลายตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
เพราะว่าคือแบบแต่ละคนก็จะมี character ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือคือมันเป็น character ของพี่จีนนี่แหละที่สื่อไปในตัวนางแบบ
ค่ะ อ๋อ
ว่าตัวเองสวยสู้เขาไม่ได้ไงเออเลยต้องใช้ห้าคนนั้น
อ่าอ่าอ่า <laughs> โอ้โหคือสรุปแล้วเนี่ย
นี่ก็เลยนี่ก็จะออกมาเป็นแบบจิตวิญญาณบ้างอะไรบ้างเลย
ค่ะ <laughs> อะไรแบบนั้นนะคะคือสรุปแล้วเนี่ยนางแบบชายห้าคนใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าเราเห็นในคอมเมนต์ในยูทูบเขาเถียงกันอ๋อ
คน คนแรกคือน้องโยเกิร์ตใช่ไหมคะที่อยู่ในโรงแรมใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า
ก็คือโยเกิร์ตแล้วจากนั้นก็เป็นเป็นน้องแอม
อืม
น้องแอมก็ขึ้นรถไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปถึงข้าวสารก็กลายเป็นสี่เป็นน้องสี่
อ่า
เป็นช้อปปิ้งในข้าวสารแล้วก็ไปไปซื้อเสื้อมาตัวหนึ่งโดยที่ไม่ได้จ่ายตังค์ด้วยเราก็วิ่งที่แท็กซี่อีกละ
<laughs> หยิบมาเลยทีเดียว
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นน้องมะลิ
อา
มะลิก็แบบระหว่างทางก็จะเพ้อเพ้อแล้วก็ก็ก็เหมือนว่าชีนัดเพื่อนไว้ที่คลับอันนึง
อา
ทำกันเออแล้วก็ไปเจอเพื่อนฝูงซึ่งเข้าไปก็กลายเป็นบี
อ๋อพี่วีน้ำทิพย์น่ะเหรอคะ
สุดท้ายคือพี่บีน้ำทิพย์ใช่
โอ้โฮไปไปทำยังไงมาคะไปวางยาหรือเปล่าเขาเลยมาเล่นให้เราเนี่ย
นะคะ
<chuckles> เออ
ก็ไปขอน้องเขาอะค่ะ
<laughs>
ไม่คือเรื่องของเรื่องคือพี่พี่อาร์ตอารยาเนี่ยเขาเป็นผู้กำกับอะค่ะ
ค่ะ
คือครูอาร์ตอะค่ะที่เป็นดีไซเนอร์สไตลิสต์มือหนึ่งของของ
อ๋อ
เอเชียอะไรด้วยเขาก็บอกว่าเขาเขาอ่าเป็นครั้งแรกที่มาทำมิวสิกวิดีโอด้วยกันแล้วก็วิสัยทัศน์เราตรงกันมากว่าเออเนี่ยอยากมีเรื่องราวกลางคืนกลางคืนของผู้หญิงผมบลอนด์รักสนุก
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
เที่ยวปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
กันซึ่งมันคือชีวิตจริงของจีนกษิดิษ
เออ
ก็บอกเอ้ยทำไมเรางั้นพี่คิดออกละเราแทนที่จะมีหนึ่งคนเดียวมันน่าเบื่อเกิน
มันคือจริง ๆเออ อืม
เราก็นี่เลยเดี๋ยวพี่จัดการให้พี่อาร์ตก็เลย
อ๋อ
ไปขอให้น้องๆมาช่วย
อ
น่ารักืมากแล้วทุกคนก็แบบทุกคนท่องเนื้อกันเก่งมากอ่ะ
ม ค่ะ
เป๊ะมากอ่ะแล้วแบบปากตรงมากเก่งมาก
<chuckles> เออ แล้วพี่จีนเองได้ ได้แบบไปใส่ผมบลอนด์อะไรอยู่ใน เอ็ม วี ไหมคะ?
ใช่ค่ะคือ original idea มันคือคือผมบลอนด์แบบพี่จีนเองแล้วก็
ค่ะ
ต้องเป็นคือลุคทุกคนจะเหมือนกันหมดอะค่ะ
อ
ใช่ไหมคะแล้วพี่ก็จะโผล่มาตามบางตอนพี่ก็จะสลับเป็นพี่เดี๋ยวก็เป็นคนนี้เดี๋ยวก็สลับไปสลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ืม ค่ะ อ๋อ แต่คือว่ามันคือจะแต่งแต่ง
สร้างความตื่นเต้น
อ๋อคือแบบเต็มเหมือนกัน
<laughs> แต่บางทีมันอาจจะดูคล้ายกันหมดเลยทั้ง
ใช่ ๆ คือเราแยกไม่ออกจริง ๆ นะ เราแบบ เอ๊ะ พี่จีนก็ต้องเล่นในมิวสิกอยู่แล้ว เราก็เลย เอ๊ะดู
ใช่ใช่
เอ๊ะเอ๊ะใคร <chuckles>
โอ้พี่ก็ยังงงเลยว่าทำไมหลังๆมีคนมาชมว่าทำไมพี่สวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่บอกอ๋อสงสัยดูผิดตา
<laughs> <chuckles> เห็น เห็นเป็นแบบว่าน้องมะลิ หรือว่าพี่บีหรือเปล่า อะไรแบบนี้ใช่ไหม?
โอ้
<chuckles>
พี่จริงพี่จริงแล้วพี่จริงเหมือนน้องมะลิที่สุดนะในนั้นน่ะดูคล้ายกันมากโอ้
จริงเหรอ อ๋อคือ
ที่บนรถอะโอ้
อ๋อ พอแต่งออกมาแล้ว อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช
อ๋อ
่
โอ้โฮ คือเราก็ดูเราก็พยายามมอง เพ่งมองว่า เอ๊ะ มีใครบ้าง เพราะว่าเห็นบอกว่ามีนางแบบมาเล่นให้ถึง ห้า คน เออ เลิศมากเลยเป็นสาวผมบลอนด์ แล้วก็ออกมาเป็นชีวิตจริงแบบว่า อ่า ในแบบกลางคืนใช่ไหม ของพี่จีนเลย
ใช่ใช่แล้วก็จะเห็นภาพสวยๆไฟสวยๆของกรุงเทพตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แบบเยาวราชมีข้าวสารมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าใน เอ็ม วี ตัวนี้ ก็คือว่าพี่จีนก็คือออกแบบไอเดียเลย ฉันต้องการแบบนี้แหละ
ก็มันเริ่มมาจากพี่จีนก่อนแล้วพี่ก็ไป
อืม
แตกกระจุยกระจายกับเอ่อ
เออ
กับผู้กำกับ
ค่ะ
อาร์ตแล้วก็ช่วยดูแลกันแต่พี่อาร์ตเขาจะคุมทุกอย่างตั้งแต่เรื่อง
อา อืม
vision เรื่องเรื่องภาพเรื่องเรื่องราวต่างๆอะไรเงี้ยคือผูกเรื่อง
อืม
ภายในผมว่าวันนั้นทำกันเร็วมากคือเหมือน
ค่ะ
เหมือนพูดกันตอนเนี้ยแล้วพรุ่งนี้ต้องถ่ายแล้วอะไรเงี้ยอย่างฉับ
อ๋อ
มาก
อืม รวดเร็วเลยทีเดียว
มากใช่
ค่ะ <chuckles> แล้ว
กรุงเทพในคืนดีแบบเป็นหลายที่มาก
อ๋อ โอ้โฮ มันยากลำบากไหมคะในการถ่ายทำ เพราะว่า โอ้โฮ ได้นางแบบเนาะมา แล้วเราต้องไปถ่ายในที่สาธารณะด้วย อา พูดถึงคนเยอะมาก อย่างเงี้ย
ใช่ใช่เราก็จะตอนที่ก็จะมีซีนที่เป็นแบบไปที่ข้าวสารเนี่ยเราก็เกือบจะแบบทะเลาะกับแบบว่าอ่าชาวต่างชาติเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ย
โอ้โฮ
คนต่างอยากเข้ามาอยู่ในซีนกับนางแบบ
อ๋อ
ก็ฉากนั้นเป็นน้องสี่แล้วทุกคนก็สวยมากทุกคนก็อึ้งแบบจึ้งจึ้งอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่มายเพราะมันจะได้บรรยากาศจริงว่าเออทำไมเหรอคนสวยๆเขาไม่เดินข้าวสารก็ต้องถูก
ค่ะ
ถูกแหย่บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
รุมล้อมอา โอเคนะคะ นอกจากมิวสิกวิดีโอที่จะเป็นแบบว่าไอเดียเราขึ้นมาแล้ว อย่างในเรื่องของเนื้อเพลงล่ะ เรามีการแบบว่า อย่างในอัลบัม อย่างเงี้ย เรามีการ เอ๊ะ อยากได้เพลงประมาณนี้ เนื้อเพลงประมาณนี้
ใช่ใช่ไม่คือจริงๆที่ control ทุกอย่างเลยค่ะที่รักคือตั้งแต่การเขียนเนื้อหรือว่าการขึ้นเพลงขึ้นมาเนี่ยแล้วก็จะคุยกับโปรดิวเซอร์ซึ่งตอนนี้โปรดิวเซอร์ที่จีนคือน้องเย่จากวงเสเลอร์
โอ้โฮ ค่ะ อืม อ
เขาก็เป็นคนแบบว่าขึ้นเนื้อเพลงคือหมายถึงไปถึงขึ้นตัวดนตรีขึ้นมาว่าเออพี่อยากได้เสียงนี้นะอยากได้อย่างนี้นี่นี่เย่ก็จะขึ้นมาแล้วเราก็มานั่งถกกันื
ืม ค่ะ อ ม
แล้วจากนั้นจากนั้นเราก็จะเริ่มเขียนเนื้อคือทำเมโลดี้ก่อนแล้วก็จะเริ่มเขียนเนื้อก็หลายคนสุมหัวกันแต่บางทีมันก็ออกมาจากพี่คนเดียวหรือบางทีมันก็ทั้งค่ายมาช่วยกันเขียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออ <chuckles> อ๋อ คืออย่างหลาย
อ่า
ๆ ครั้งที่แบบโฟนอินกับศิลปิน smallroom เนี่ย เราจะเห็นว่าศิลปินทุกคนจะมาช่วยกันทำเพลง
ใช่ใช่
เออ โอ้โฮมันก็เป็น
เพราะว่าเป็น
ค่ะ
สิ่งที่เรามีความสุขในการทำงานมากคือการได้ช่วยช่วยเหลือกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ค่ะ แล้วอย่างในอัลบัมชุดนี้ เอ่อ พี่จีนอยากจะฝากอะไรถึงแฟน ๆ ไหม ที่เขากำลังรอติดตามเราอยู่ว่า ในอัลบัมชุดเนี้ยเขาจะได้อะไรจากการฟังเพลงของเรากันบ้างอะค่ะ
ใช่ทุกคนบอกว่าเมื่อไหร่ที่จะออกอัลบั้มเต็มสักทีอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะบอกว่า
<chuckles> ใช่ๆ
อ่ามันใช้ทุนเยอะมากเลย <laughs> จะบอกทุกคนว่าพี่จะออกซิงเกิลไปเรื่อยๆ
<chuckles> ค่ะ
ก็จนกว่าวันหนึ่งบอกว่าไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยคือการเรียกร้องเยอะมากพี่ก็จะออกเป็นอัลบั้มเต็มเพราะหนูก็รู้อยู่ว่าตอนนี้ตลาดซีดีมันมันแบบน้อยมากอ่ะ
ค่ะ ใช่ ๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอ่อ ซิงเกิลเนาะ แล้วก็ดาวน์โหลดเอาแบบนี้ดีกว่า
ใช่ใช่แล้วก็ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้คนดาวน์โหลดแบบว่าดาวน์โหลดผิดกฎหมายเยอะมากมายอะไรเงี้ยเออเราก็เลยต้องแบบอืมพยายามทำอะไรก็ได้ที่มัน
อืม อืม
save ทั้งค่ายและ save ทั้งเราดีกว่า
ค่ะ แต่ถ้าพูดถึงนะคะ อย่าง smallroom เอง แล้วก็รวมถึงพี่จีนเองพูดมาขนาดนี้ คือเป็นศิลปินตัวจริงมากอะ คือเราเริ่มต้นตั้งแต่ เอ่อ การทำเพลงเลยว่าอยากได้เพลงแนวไหน เนื้อเพลงต่าง ๆ อะไรแบบเนี้ย เชื่อว่าแฟน ๆ ที่เขาติดตามเนี่ย ยังไงเขาต้องดาวน์โหลดของแท้เป็นกำลังใจให้เราอย่างแน่นอน
ใช่มันก็มีหลายคนแฟนเพลงก็ Facebook ก็บอกว่ายังไงหนูจะรอนะคะหนูจะซื้อแผ่นจริงค่ะพี่ไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ยซึ่งเราแบบมากแบบรู้สึกแบบรู้สึกดีมากที่ยังมีแฟนเพลงแบบนั้นเหลืออยู่เยอะมากเพราะว่า
เออ ค่ะ
การทำเพลงแต่ละเพลงมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยมันไม่ใช่แค่แบบผิวปากและอัดอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> มันคือแบบว่า
อืม ค่ะเออโอ โอเค เปรียบเทียบได้เปรียบเทียบได้ชัดเจน
มันเป็นศาสตร์ที่แบบว่า
<chuckles>
อ้าว
เปรียบเทียบแบบเห็นภาพเลยทีเดียว เออ มันไม่ใช่แค่ผิวปากจริง ๆ <chuckles>
<laughs>
เออ
ก็นี้ค่ะพี่ก็อยากจะสุดท้ายก็อยากจะฝากให้ให้ให้ลองฟังเพลงเพลงนี้ดูถ้าชอบก็ขอ
อืม ค่ะ
มาเยอะๆแต่พี่ว่าบิวตี้ต้องเปิดบ่อยนั่นเลยเพราะบิวตี้ต้องชอบแน่เลยใช่ไหมเพลงเนี้ย
ถูกต้อง <chuckles> เขาเปิด เขาเปิดฟังแบบ เฮ้ย แบบ โอ๊ย เลิศมากเลย แล้วก็เมื่อวานดู เอ็ม วี นั่งดูประมาณ สามสี่ รอบได้อะ จริง ๆ นะ เพราะแบบ
Thank you ขอบคุณมากค่ะ
เออ เพราะว่าแล้วก็อย่างในความคิดเห็นในยูทูบในอะไรอย่างงี้ก็พอไปนั่งอ่านแล้ว เอ้ย เรารู้สึกว่าอย่างถ้าเราเป็นตัวศิลปินเป็นพี่จีนอย่างเงี้ย เราก็ปลื้มใจนะ มีแต่คนเข้ามาชมทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่แต่ก็มีแบบป่วงๆก็มีนะ
อืม มัน มันธรรมดาค่ะ มันธรรมดา แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะชมเนาะ
เออเป็นเรื่องธรรมดาแต่
เออ
ภาพรวมเราทุกคนน่ารักหมดที่ก็โอเคอ่านแล้วก็โอ
ใช่ค่ะอ่ะให้ฝากละกันดาวน์โหลดเลยค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ว่าจะดาวน์โหลดได้ที่ไหนบ้าง
โหลดดอกจันสี่เก้าสองห้าหกเจ็ดค่ะแล้วจากนั้นหนูก็กดออกแล้วก็กดเลือกหนึ่งเก้าสี่
อื
ครับก็จะได้เพลงนี้ไปในครอบครอง
ม และถ้าเกิดว่าอยากพูดคุยกับพี่จีนล่ะคะ แฟนๆเขาจะติดตามได้ที่ไหน
Facebook ได้ค่ะหรือ Instagram ค่ะชื่อเดียวกันคือจีน กษิดิษค่ะ G E N E K A S I D I T
อืม ชื่อตรงตัวเลย
แก้วเนี่ยก็จะมีแบบว่า ขึ้นมาอักษรขึ้นมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
<laughs>
หรือไม่ก็ไปตามตัวเจอได้ในในเพจของ smallroom ค่ะ
อ๋อ ก็จะมีลิงก์ไปต่อเนาะ
ไม่ไม่ยากเลย
โอเคนะคะ พี่จีน ยังไงวันนี้ขอบคุณมากเลย
ที่สนุกมาก
เดี๋ยวถ้ามีซิงเกิลต่อไปเดี๋ยวเรามาโฟนอินคุยกันอีกนะ
ได้ค่ะ
อ่ะ
ปกติเพลงพี่จีนจะเข้าชาร์ตที่อุดรก่อนชาวบ้านเลยนะที่งงมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม เออ นะ โอเค งั้นตอนนี้ บิวตี้จะเปิดเพลงพี่จีนเป็นเพลงต่อไป หลังจากการจบโฟนอิน
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ให้พี่จีนพูดส่งเข้าเพลงเลย
ขอให้ทุกคน รักษาสุขภาพด้วยนะคะอากาศแบบว่าแย่มากตอนนี้แล้วก็
<laughs>
ขอให้ทุกคนฟังเพลงดีๆแล้วก็ ยังไงดีเอาเพลงเป็นของขวัญให้ให้เพื่อนฝูงก็ได้ค่ะ
โอเคนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่จีนมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ